แล้วก็เรื่องไอ้ย้ายตรงย้ายตัวเนี่ย ก็ลองถามถามมาแล้วกัน
มีอัปเดตไหม อัปเดตใคร
มีเรื่องเอเลียส
เอาไปไหนอะ
ไม่ไอเอเลียสไปถามเหตุผลมา
เพราะอะไร
เพราะตอนแรกก็แบบอยากรู้ว่าแบบ
อ่า อ่าอ่า
เอาโอเคเรารู้แหละเราเราเราใบ้ใบ้กันไปแล้วว่าน่าจะไปบุรีรัมย์
ไปอยู่บุรีรัมย์
กูก็ไปถามทำไมต้องไปอยู่บุรีรัมย์ คำตอบแม่งจบเลย
อยากเป็นแชมป์
อยากเป็นแชมป์
ถูกต้องพี่โหใครบุรีรัมย์เป็นอยากเป็นแชมป์การันตีแชมป์อ่ะ
เขาอยากเป็นแชมป์ คือเอเลียสเนี่ยคือนักเตะที่
ไม่เคยได้แชมป์เลยเลยในสโมสร
ทุกอย่างได้มาหมดคือหมายถึงว่าติดทีมชาติเป็นที่รักออกไปเล่นต่างประเทศ
อืม อืม
ชีวิตครอบครัว
อืม
ภาพลักษณ์นู่นนี่นั่นแล้วมันอยู่ในวัยที่กำลังจะแบบ
อืม ต้องประสบความสำเร็จ
ไอ้คำตอบนี้แม่งเออว่ะถ้าถามว่าตอนนี้สมมุติกูเป็นนักบอล แล้วสิ่งเดียวที่กูไม่เคยได้คือเป็นแชมป์อ่ะ
ก็ไปอยู่บุรีรัมย์การันตีแชมป์หนึ่งอ่ะ
ดีไม่ดีปีหนึ่งได้สิบเจ็ดแชมป์ด้วยกูว่าถ้ามีสิบเจ็ดถ้วยอ่ะแข่งกับสิบเจ็ดถ้วยอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะมันก็เหมือนการันตีแล้วถามว่าในมุมนักบอลอ่ะสุดท้ายแล้ว
เออใช่ใช่
มันจะอะไรก็ตามแต่มันจะมีเรื่องอะไร
อยากประสบความสำเร็จ
มันอยากประสบความมันคือเกียรติยศอ่ะ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเอง